สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์พันอ่อนนะครับ เจ้าหน้าที่แห่งโรงเรียนสอนขับรถ ไอ ดี Driver นะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับการอบรมหัวข้อหลักสูตร การขับขี่รถบรรทุกให้มีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันหรือ ECO Drive และในวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจากทางท่านอาจารย์เฉลิมชัยหุ่นนครินทร์ผู้ที่จะมาให้ความรู้ ซึ่งท่านเองนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจโรงเรียนสอนขับรถ ไอ ดี Driver ส่วนเนื้อหาและรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไร เชิญรับความรู้จากทางท่านอาจารย์เฉลิมชัยได้เลยครับ
อ่านี่เรามาดูประเภทรถบรรทุกนะครับตามพรบขนส่งตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกก็คือรถบรรทุกรถที่ใช้ในการขนส่งสัตว์หรือสิ่งของ ได้แบ่งประเภทรถ ที่ใช้ในการขนส่งสัตว์สิ่งของเนี่ยออกตามลักษณะการใช้งานเป็นเก้าลักษณะก็จะมีรถลักษณะที่หนึ่งก็เป็นรถบรรทุก ลักษณะสองจะเป็นรถตู้บรรทุกลักษณะที่สามจะเป็น เกี่ยวกับรถบรรทุกของเหลวลักษณะที่สี่เนี่ยก็จะเป็นรถบรรทุกวัสดุอันตรายลักษณะห้ารถเฉพาะกิจ ส่วนรถเฉพาะกิจเนี่ยก็หมายถึงรถที่ มีลักษณะพิเศษนะครับมีลักษณะพิเศษที่ ออกแบบหรือว่าดีไซน์มาใช้เป็นงานเฉพาะกิจ สำหรับงานนั้นๆนะครับ ลักษณะหกนี่จะเป็นรถพ่วงลักษณะเจ็ดก็จะเป็นรถกึ่งพ่วงหรือรถ semi-trailer รถพ่วงก็คือรถ full trailer นะครับ ลักษณะแปดเป็นรถกึ่งพ่วงวัสดุยาวนะครับรถกึ่งพ่วงวัสดุยาวซึ่งรถลักษณะแปดเนี่ย สามารถเราสามารถที่จะยืดตัวซัสซีเนี่ยนะครับ เป็นปลอกสไลด์เนี่ยยืดรักษา ยืดระยะความยาวเนี่ยของรถเนี่ย ตามวัสดุหรือสิ่งของที่เราบรรทุกได้นะครับ ส่วนลักษณะเก้าเป็นรถลากจูง รถลากจูงก็คือเป็นรถหัวลากที่ใช้สำหรับลากรถ เรื่องของน้ำหนักบรรทุกเนี่ยตามพรบขนส่งเนี่ยก็จะกำหนดลักษณะของน้ำหนักบรรทุกออกมาเนี่ยแต่ละเพลาแต่ละประเภทของรถก็จะมี รถนะครับบรรทุกสี่ล้อนะครับสี่ล้อสองเพลา ใช้ยางสี่เส้นนะครับใช้ยางสี่เส้นเนี่ยนะครับน้ำหนักเพลาท้าย ก็คือไอ้ตัวตัวสองล้อหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเพลาท้ายจะรับโหลดได้ไม่เกิน หกจุดแปด ตัน อันนี้สำหรับเขาเรียก เราต้องแยกก่อนนะสำหรับน้ำหนักรถบรรทุกเนี่ยเกณฑ์ของน้ำหนักจะไม่เหมือนกันนะครับ ตามพรบทางหลวงกับ ทางหลวงสัมปทานเนี่ย น้ำหนักของรถที่ใช้เนี่ยจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นพนักงานขับรถเนี่ยเวลาจะขับรถ ขึ้นทางหลวงสัมปทานก็หมายถึงทางที่หลวงเนี่ยให้เอกชนสัมปทานแล้วเก็บค่าผ่านทางก็คือพวกทางด่วนต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าพวกทางด่วนต่างๆเนี่ยเขากำหนดให้น้ำหนักเนี่ยรวมเท่าไหร่ น้ำหนักรวมเท่าไหร่หรือว่าน้ำหนักกระจายแต่ละเพลาเนี่ยเท่าไหร่สำหรับรถสองเพลาสี่ล้อเนี่ยยางสี่เส้นเนี่ยบรรทุกได้ไม่เกิน เก้าจุดห้า ตันก็คือน้ำหนักลงเพลาท้ายได้ไม่เกินเจ็ดตันนะแต่น้ำหนักรวมเนี่ยทั้งสองเพลารวมกันเนี่ยจะได้ไม่เกิน เก้าจุดห้า ตัน นะครับ ส่วนรถสองเพลานะครับรถสองเพลาก็มีเพลาหน้าหนึ่งเพลาเพลาหลังหนึ่งเพลาแต่ใส่ยางหกเส้น นั่นหมายถึง ล้อหน้าใส่ยางสองเส้นนะครับล้อหลังใส่ยางสี่เส้นแบบนี้ก็คือรถหกล้อนี่แหละนะครับ ถ้าเป็นทางหลวงสัมปทานเนี่ยหรือทางด่วนเนี่ย นะครับน้ำหนักรวมก็ได้ไม่เกินสิบห้าตันนะครับแต่น้ำหนักตามทางหลวงแผ่นดินเนี่ยทั่วไปก็จะบรรทุกได้สิบห้าตัน ส่วนรถสามเพลานะครับ หกดุมล้อนะครับมีหกดุมล้อเนี่ยสามเพลามีหกดุมล้อเนี่ย แต่ใส่ยางนะครับใส่ยาง มันก็จะมีใส่ยางหกเส้นสิบเส้นนะครับใส่ยางแบบหกเส้นหกเส้นก็หมายถึงใส่ล้อเดียว ทั้งสามเพลาเนี่ยใส่ล้อเดียวก็จะเป็น ยางหกเส้นแบบเนี้ยน้ำหนักรวมจะได้แค่สิบแปดตันสำหรับทางหลวงแผ่นดินนะครับถ้าทางหลวงสัมปทานก็จะได้ สิบห้าจุดสาม ตัน ส่วนรถบรรทุกสิบล้อนะหรือบรรทุกสามเพลาเนี่ยยางสิบเส้น น้ำหนักรวมทางหลวงแผ่นดินเนี่ยนะก็จะได้ ยี่สิบห้าตันนะครับยี่สิบห้าตันแต่นี้เพลาหลังเนี่ยเพลาคู่หลังเนี่ยจะได้ยี่สิบตันยี่สิบตันก็หมายถึงว่าเพลาเนี่ยเขาจะนับว่าเป็นเพลาเพลานึงรับโหลดได้แค่สิบตันเพราะฉะนั้นรถสิบล้อเนี่ยข้างหลังมีเพลาคู่กัน นะก็จะรับโหลดได้ยี่สิบตันนะมีสองเพลาก็ยี่สิบตันบวกเพลาหน้ารับโหลดได้ห้าตันก็เป็น ยี่สิบห้าตัน สำหรับรถประเภทรถสี่เพลานะรถสี่เพลาหรือว่าที่เรียกว่ามียางสิบสองเส้นนะครับนะมียางสิบสองเส้นรถสี่เพลาก็มีแปดล้อแปดดุมล้อแปดดุมล้อใส่ยางสิบสองเส้นอันนี้จะได้น้ำหนักสามสิบตันนะสามสิบตันเพราะอะไรเพราะเพลาที่เพิ่มมาจากรถสิบล้อเนี่ยก็จะเพิ่มมาอีกอีก สองยางสองเส้นก็อีกหนึ่งเพลาก็ได้อีกห้าตันจากยี่สิบห้าตันบวกห้าตันก็จะเป็นสามสิบตันนะครับสามสิบตัน สำหรับรถกึ่งพ่วงเนี่ยตัวหางเทรลเลอร์เนี่ยหางเซมิเทรลเลอร์รถกึ่งพ่วงเนี่ย นะครับถ้าเป็นยาง แปดเส้นเนี่ยสองเพลาแปดเส้นนะครับยางสองเพลาเนี่ยอาจจะมีสี่ดุมล้อนะครับใช้ยางสองเพลาใช้สองเพลายางสี่เส้นเนี่ย ก็จะรับนะครับรับโหลดได้ยี่สิบตันนะยี่สิบตันก็จะเพลาละสิบตันเห็นไหมเพลาละสิบตันถ้าเราเอาไปลากเอาหัวรถสิบล้อไปลากสิบล้อเราได้เท่าไหร่ยี่สิบห้าตันยี่สิบห้าตันแล้วบวกอีกสิบตันเป็นเท่าไหร่ก็จะได้แค่สี่สิบห้าตันอันนี้เป็นน้ำหนักรวมนะครับก็จะได้สี่สิบห้าตัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของลักษณะของรถนะครับทีนี้ให้เราดูว่า สิ่งที่สำคัญเลยสำหรับคนขับที่จะต้องรู้จริงๆเลยก็คือเรื่อง การ weight balance เนี่ยน้ำหนักที่จะลงเพลาเนี่ยอันนี้ต้องคอยดูถ้าเราขับแล้วไปเจอ พวกทางหลวงแผ่นดินหรือว่าตาชั่งลอยพวกนี้เขาจะวัดตามดุมล้อตามเพลาเนี่ยถ้าน้ำหนักลงไม่ตรงเนี่ยหรือว่าได้ไม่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  เกินจากเพลาที่ที่รับน้ำหนักนะเราก็จะมีความผิดผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องแอโรไดนามิกเนี่ยเราจะเห็นตรงเนี้ยตำแหน่งที่ทำให้เกิดแรงฉุดเนี่ยของรถเทรลเลอร์เนี่ยพวกไอตัว air deflector หรือว่าตัว roof เนี่ยแค่หูกระจกมองข้างนะครับแค่กระจกมองข้างหูกระจกเนี่ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย skirt ข้างนะด้านหน้า ศูนย์จุดหก skirt ข้างอะไรเงี้ยแม้แต่ตัวหางเนี่ยตัวที่เทรลเลอร์หรือตัวหางเนี่ยลมที่มันม้วนเข้าไปจะเกิดแรงปะทะใต้ล่างเนี่ยเขาก็เลยต้องปิด ปิดเขาช่วยลดได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ลดแรงต้านไป เก้าเปอร์เซ็นต์ สรุปๆแล้วเนี่ยคือ รถยุโรปเราสังเกตดูเนี่ยเขาพยายามที่จะดีไซน์พวกนี้เพื่ออะไรเพื่อประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อลดแรงต้านเรื่องอากาศพลศาสตร์เนี่ยให้มากที่สุด พอมันมากปุ๊บเนี่ย ให้คนขับรถดีเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอกับการประหยัดเขาก็ต้องมาดีไซน์รถให้มันช่วยลดแรงต้านเพื่อให้มันประหยัดเพิ่มมากขึ้นการออกแบบเนี่ยเพื่อลดแรงฉุดเนี่ยให้เราดูด้านหน้า ให้มันเรียวเรียวและด้านข้างเนี่ยจะรับกับ ตู้ที่มันเป็นแรงต้านเห็นไหมครับ แม้แต่ใต้ล่างเนี่ยเราสังเกตไหมเวลาเรารถวิ่งเนี่ย อากาศที่มันมาปั๊บเป็นไงครับมันจะมาตกอยู่ช่องตู้เนี่ย เพราะฉะนั้น space ตรงเนี้ยถ้า space ตรงนี้ระหว่างเนี้ย ระยะ wheelbase ของรถมันยาว ถ้ารถ wheelbase ของรถยาวปุ๊บโอกาสที่อากาศวิ่งมาแล้วมันจะมาตกช่องว่างแล้วปะทะกับตู้มันก็เกิดแรงต้านแรงฉุดขึ้นมา เห็นไหมแล้วอย่างหนึ่งอะเวลาเราสังเกตไหมเวลาวิ่งไปปุ๊บลมมันจะม้วนกลับดูดกลับพอเรารถเราวิ่งตัดอากาศไปอากาศมันจะหมุนวนกลับนะตรงนี้เป็นสิ่งที่ จะต้องดีไซน์เพื่อป้องกันเขาก็เลยต้อง มาดีไซน์ช่วงล่างเพื่ออะไรเพื่อลดแรงต้าน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้สำหรับหัวข้อการอบรมหลักสูตรนะครับการขับขี่รถบรรทุกอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันหวังว่าทุกท่านที่ได้รับความรู้ในวันนี้นะฮะจะนำไปใช้ในการขับขี่รถบรรทุกให้มีประสิทธิภาพเพิ่มเติมยิ่งขึ้นส่วนในตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญท่านติดตามและรับชมได้เลยนะครับ อ้อหลังจากจบคลิปแล้วนะฮะอย่าลืมทดสอบหลังเรียนกันด้วยนะครับขอบคุณครับ